สวัสดียามเช้าจากสิงคโปร์นะครับ เห็นมารีนาแซนเบย์แล้วนะฮะ แล้วก็ตัวเมืองก็อยู่ด้านหน้าตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ โอมสมรัชนะมุนสายทักทายถ่ายทอดสดจากสิงคโปร์นะครับ หลังจากที่ ตามที่ข่าวได้แจ้งไปเกิดอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์หรือ ถลายล้มที่เกาะสมุยนะครับ บริเวณแถวเฉวงนะฮะ อันนี้จริงแล้ว ที่เรียนไปนะครับไม่ได้เป็นน้ำธรรมดานะครับ เป็นน้ำมันนะครับ หัวหน้ามาบอกทีหลังว่าเป็นคละเป็นน้ำมันจากน้ำมันเครื่องของรถอีกคันหนึ่งที่ไหลสู่ถนนก็โอมก็เลยสไลเดอร์ลงอย่างไม่สวยงามนะครับท่าท่ายากฮะก็เลยต้องหยุดพักผ่อนสองคืนไม่ได้ทำงานนะครับ วันนี้วันที่หกเมษายนนะครับ อยู่ที่ สิงคโปร์พรุ่งนี้อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์มะรืนอยู่ที่ปีนังนะฮะแล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าสู่อินเดียดูไบแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับ ตอนนี้ขึ้นมารับแสงแดดยามเช้าที่นี่นะครับสิงคโปร์ฮะโอมมาที่นี่เป็นครั้งที่สามไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ออกหรือเปล่านะฮะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกคำอวยพรแล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ส่งมา ก็ ถึงแม้จะเกิดอุบัติเหตุแต่โอมก็จะบอกตัวเองเสมอว่าโชคดีแล้วที่ไม่เป็นไรยังมีชีวิตรอดยังมีลมหายใจ รอดกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าแล้วก็ทำชีวิตให้ดีที่สุดเพื่อตัวเองครอบครัวและก็สังคมนะครับอีกครั้งขอบคุณหมื่นคำขอบคุณจากใจจากโอมสมรัชนะ เดี๋ยวเราเจอกันช่วงต่อไปครั้งหน้านะฮะสวัสดีครับ